สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกมาออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายที่ข้างนอกนะคะ ตรงที่นี่มาเลเซียนะคะ ออกมาเดินออกกำลังกายช่วงตอนเช้า วันนี้อากาศก็ดีมากเลยนะคะ วันนี้เราก็มีเวลามาอัดคลิป เราก็จะมาเดินวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้ามีเวลาเยอะเราก็จะเดินประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดิน เดินออกกำลังกายให้ได้เหงื่อ เพราะว่าช่วงนี้โควิดที่ฟิตเนสเขาปิดนะคะ ปิดไม่ให้สมาชิกเข้าไปออกกำลังกาย เราก็เลยอาศัยช่วงตอนเช้ามาอัดคลิป แล้วก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราช่วงวันไหนฝนตกเนี่ย เราก็จะออกกำลังกายอยู่ในห้องนะคะ จะเต้นอาราบิกหรือว่า เอ่อ หมุนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้อากาศมันแบบหน้าแบบหน้าแบบออกมาเดินอย่างเงี้ย เราก็เลยมีโอกาสได้ออกมา แล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูวิว ที่เรามาออกกำลังกายใกล้ๆที่ทำงานนะคะ ก็วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็ออกมาให้เพื่อนๆดูวิว แล้วก็ชมวิวไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเดินด้วยกันนะคะวันนี้ ตอนนี้เราออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เราก็จะใช้เวลาช่วงนี้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ตั้งตั้งสติใช้สมาธิในการในการเดินนะคะ เหมือนกับว่าเราเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็พลิกแพลงได้นะคะ เป็นการเดินออกกำลังกาย แล้วก็ใช้สติแล้วก็ใช้สมาธิในช่วงที่มีโควิดเข้ามาช่วงนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้เยอะๆ เราต้องปล่อยวางนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็เจอภาวะเศรษฐกิจเหมือนกัน แล้วก็การเป็นอยู่ก็ลำบากขึ้น แล้วก็ชีวิตที่เราเคยอิสระเหมือนเดิม มันก็จะไม่เหมือนเดิม ไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังตัวใส่แมสใส่หน้ากากล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เราเข้ามาที่มาเลเซียเนี่ย มันก็จะแบบว่า เราเข้ามาได้ห้าวันนะคะ มันก็จะเจอเหตุการณ์ที่เขาปิดประเทศ ช่วงนั้นโควิดระบาดหนักมาก ช่วงแรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภามีนา แล้วก็เราก็มีโอกาสแบบว่ามาติดอยู่ที่เกาะเนี้ยประมาณจะเกือบปีได้แล้วนะคะ ก็เดือนหน้านี่ก็น่าจะครบปีแล้วนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ผูกพันกับที่นี่ แล้วก็รู้ทุกซอกทุกมุมของเกาะนี้พอสมควรนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปเก็บตกหรือว่าเก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดู เพราะว่า ช่วงนี้ไปไหนมาไหนออกไปไหนมาไหนก็ลำบาก เขาก็ จะค่อนข้างเข้มงวดมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในรอบเกาะบอร์เนียวนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพ เอ่อ วันนี้เรามาเดินเราก็ได้แง่คิดอะไรหลายๆอย่างได้ให้ ให้สติกับตัวเองแล้วก็ให้เวลากับตัวเอง วันหนึ่งแล้วก็จะให้เวลากับ กับสมองเราสัก ครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะปล่อยวางหรือตั้งสติให้ตัวเอง ได้คิดทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาว่า เราต้องใช้ชีวิตแบบไหนนับจากนี้ไป เพราะว่าโควิดเนี่ย มันทำให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนการเป็นอยู่ หรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนทุกอย่างค่ะที่มันดีขึ้นนะคะ แล้ว การปล่อยวางก็จะทำให้เรา มีสุขภาพจิตหรือว่า เอ่อ ความรู้สึกดีๆ ไม่ต้องไป กดดันหรือ ไม่ต้องไปกดดันหรือว่า เอ่อ เอ่อ รีบร้อนกับชีวิตมากมายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตะ ตามที่เกาะติดข่าวนะคะ มัน โรคระบาดนี่มันค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบว่า เราไม่ระวังตัวหรือว่าเราแบบ เอ่อ สะเพร่าเกินไป เราก็มีสิทธิ์ที่จะ ติดเชื้อแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะมีชีวิตต่อได้นะคะ เพราะว่าโรคนี้มันวัคซีนยังไม่มานะคะ ยังไงก็ขอฝากแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เจอภาวะ แบบนี้ทั่วโลกนะคะ ยังไงก็ ช่อง Sawitta Chanle ก็ขอฝาก ความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความห่วงใยให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ตามที่บอกเพื่อนๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีสติแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็ มี เอ่อ สุขภาพพลานามัยในปีนี้ ได้ถือโอกาสได้อวยพรวันปีใหม่ด้วยนะคะ ไม่มีโอกาสได้ออกมาอัดคลิปแบบธรรมชาติแบบนี้เลย ช่อง Sawitta Chanle ก็ฝากช่องแล้วก็ ฝากกดไลค์กด ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะพยายามที่จะออกมาทำคลิปบ่อยๆให้เพื่อนๆได้ เอ่อ มาคุยกันนะคะ มารับรู้ข่าวสาร คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ